เสียเวลานะครับ <coughs> เสียงชัดนะครับ เดี๋ยวเทสเสียงก่อน โอเค เสียงน่าจะชัดนะครับ ก็มาแกะเลยนะครับเหรียญได้มาจากน้องๆทีมงานนะครับ อุบลราชธานี รอบนี้รอบนี้ได้มาไม่เยอะนะครับ ได้มากิโลหนึ่ง หนึ่งจุดศูนย์สี่หกกิโลนะครับเดี๋ยวมาดูว่าได้เหรียญอะไรมาบ้างนะครับ ก็ไปกันเร็วๆเลยนะครับ ใครที่ต้องการจะสอบถามข้อมูลก็สามารถสอบถามได้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมขอขอแกะเหรียญเลยละกันนะครับ อ่าได้มาจากจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ อันนี้เป็นน้องๆนะครับ น้องๆทีมงาน ทีมงานที่หาเหรียญให้ผมนะครับ อยู่อยู่จังหวัดอุบลนะครับอ่านี่เป็นรายการนะครับ บางส่วน เดี๋ยวมาดูเหรียญจริงๆดีกว่านะครับ อ่าเหรียญอยู่ในนี้นะครับ บางเหรียญก็หลักสิบนะครับ หลักสิบหลักร้อยนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นเหรียญหลักสิบหลักร้อยนะครับ หลักพันไม่ค่อยมีนะครับ นานๆจะได้มานะครับ เหรียญเหรียญราคาหลักพันนะครับอ่านี่ก็เป็นเหรียญนะครับ เหรียญที่สามารถขายได้จริงๆนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยเหรียญสิบเหรียญ เหรียญคุ้นเคยทั้งนั้นเลยนะครับ แต่ว่าขายได้นะครับ เดี๋ยวมาดูมาดูกันดีกว่า รอบนี้ได้ไม่เยอะนะครับอันนี้เหรียญสิบบาทสิบบาทปีสี่สามนะครับ ก็ได้มาหลายเหรียญนะครับ ปีสี่สามเนี่ยยังพบเจอบ่อยอยู่นะครับ เหรียญละ สิบสามถึงสิบห้า บาทเท่านั้นเองนะครับ ก็เก็บเก็บไว้ได้นะครับ มีราคาเกินหน้าเหรียญ อันนี้สิบบาท สิบบาทปีสี่สามนะครับ อ่านี่ปีสี่สี่นะครับ ปีสี่สี่ก็เหรียญละ สิบสามถึงสิบห้า บาทนะครับ สองห้าสี่สี่ ก็มีราคาเกินหน้าเหรียญนะครับนะอันนี้ปีสี่สองนะครับ ปีสี่สองผมซื้ออยู่เหรียญละยี่สิบนะครับ นี่นะครับก็เกินหน้าเหรียญมาหนึ่งเท่าตัวนะครับ ปีสี่สองนะครับ สิบบาทขายได้ยี่สิบนะครับ อ่าเป็นสิบบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองนะครับก็ได้มาหลายเหรียญนะครับเหรียญพวกนี้ยังยังพบเจอกันอยู่นะครับ ยังพบเจอกันอยู่ในระบบหมุนเวียนนะครับ บางปีพศขายได้นะครับ ได้มาไม่เยอะนะครับไลฟ์น่าจะไม่นานเท่าไหร่นะครับ อันนี้เรือหงส์ เรือหงส์ปีสามศูนย์ก็พบเจอบ่อยอยู่นะครับ เนี่ยราคา ราคาไม่ถึงสิบบาทนะครับปีสามศูนย์จะพบเจอบ่อย สองบาทสีเงิน นะครับปีห้าศูนย์ อันนี้ซื้ออยู่เหรียญละไม่เกินห้าบาทนะครับ ก็เน้นเน้นจำนวนนะครับมีมีมีเหรียญสองเหรียญส่งมาขายไม่คุ้มนะครับจะต้องมีแบบหลายๆเหรียญนะครับ นี่นะครับปีห้าศูนย์นะครับปีสี่แปด สี่เก้ายังไม่รับนะครับ อ่านี่ปีห้าศูนย์ อ่านี่ปีสี่หนึ่งนะครับเหรียญสิบบาทปีสี่หนึ่งค่อนข้างจะ ราคาดีขึ้นมาหน่อยนะครับ สองห้าสี่หนึ่งนะครับ สิบบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับซื้อเหรียญละ เจ็ดสิบถึงแปดสิบบาทนะครับถ้าเป็นสภาพนี้นะครับ สิบบาทขายได้เจ็ดสิบ สิบบาทขายได้แปดสิบนะครับก็เหรียญหนึ่งกำไร กำไรเจ็ดสิบแปด อ่าหกสิบเจ็ดสิบบาทนะครับเนี่ยถ้าเป็นปีสี่หนึ่ง ถ้าเจอก็เก็บไว้นะครับอย่าเอาไปใช้ ขายได้นะครับปีสี่หนึ่ง อ่านะครับ แล้วก็ สิบบาท ปีสี่สามนะครับ อ่าสี่สามก็ขายได้นะครับ อันนี้ก็ได้มาประมาณสิบกว่าเหรียญนะครับ รับซื้อเหรียญละยี่สิบนะครับสิบบาทขายได้ยี่สิบนะครับอันนี้ปีสี่สาม แล้วก็มาดูเหรียญที่มีราคาขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ อ่าอันนี้ อันนี้เรือหงส์ปีสามหนึ่ง นะครับ ห้าบาทเรือหงส์ปีสามหนึ่ง อันนี้เหรียญละยี่สิบนะครับซื้อเริ่มต้นที่ยี่สิบถ้าไม่ผ่านการใช้งานจะจะราคาจะซื้ออยู่เหรียญละร้อยนะครับ อันนี้ปีสามหนึ่งนะครับ อ่าสวัสดีครับสวัสดีคุณพี่สมนึกนะครับ อันนี้ปีสามหนึ่งนะครับ ปีสามหนึ่งจะพบเจอได้ยากกว่าปีสามศูนย์นะครับ ปีสามศูนย์นะเราจะเจอกันบ่อยนะครับเหรียญไม่ถึงสิบบาทนะครับแต่ว่าถ้าเป็นปีสามหนึ่งผมซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละยี่สิบนะครับ อันนี้ได้หนึ่งบาทปีสองเก้ามาด้วยนะครับ อ่า กล้องไม่ค่อยชัดนะครับวันนี้ ขออภัยนะครับเดี๋ยว ขอปรับกล้องสักนิดนึงแล้วกันนะครับ หรือว่าไฟมันสะท้อน อ่านี้หนึ่งบาทนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้านะครับหนึ่งบาทปีสองเก้า แบบนี้ขายได้นะครับ ถ้าเป็นช่อฟ้าสั้นซื้อเหรียญละหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ <coughs> เนี่ยหนึ่งบาทขายได้หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ สองห้าสองเก้านะครับ น่านี่นะครับ สองห้าสองเก้านะครับ ถ้าเป็นช่อฟ้ายาวจะซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละสี่ร้อยบาทนะครับแต่ว่าอันนี้เป็นช่อฟ้าสั้นนะครับ เอ่อเดี๋ยวผมให้ดูตัวอย่างช่อฟ้ายาวนะครับ อ่านี่เป็นช่อฟ้ายาวนะครับ เนี่ยอันนี้เป็นเป็นปีสองเก้านะครับ สองห้าสองเก้า แล้วก็ช่อฟ้ายาวนะครับถ้าช่อฟ้ายาวจะซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละสี่ร้อยบาทนะครับ นี่นะครับดูที่ช่อฟ้านะครับดูที่ปีพศ สองเก้าแล้วก็ช่อฟ้ายาวนะครับ เริ่มต้นที่เหรียญละสี่ร้อยแต่ว่าเหรียญเนี่ย เหรียญที่ผมได้มาวันนี้นะครับเป็นเป็นสองเก้านะครับ แต่ว่าช่อฟ้าสั้นนะครับเห็นไหมครับ ช่อฟ้าสั้นนิดเดียวนะครับแบบนี้เหรียญละหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ นี่ก็ก็มีจุดสังเกตลึกลงไปอีกนะครับ มีทั้งสองบล็อกนะครับที่ว่าพบเจอกันนะครับ สองเก้าช่อฟ้าสั้นนะครับอันนี้สั้นนะครับ เหรียญละหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ ถ้าสองเก้าแล้วเป็นช่อฟ้ายาวนะครับอันนี้เริ่มต้นที่สี่ร้อยบาท นะครับ คราวนี้ เหรียญห้าบาทที่ได้มานะครับ ได้มาสองเหรียญ พบเจอบ่อยนะครับ เหรียญห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกนะครับ นี่นะครับซื้อสามร้อยถึงสามร้อยห้าสิบนะครับแต่ว่าได้เหรียญนี้มาด้วยนะครับเหรียญนี้เป็นสภาพแบบ สภาพบินนะครับอันนี้ก็จะไม่ถึงสามร้อยนะครับอยู่ที่ประมาณสองร้อย สองร้อยห้าสิบนะครับเพราะว่ารับซื้อตามสภาพนะครับ เห็นไหมครับมัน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 ขายได้นะครับแต่ว่าราคาไม่เท่ากันนะครับ เนี่ยขอบบิน นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นปีสี่หกก็ขายได้นะครับ อ่าอันนี้นะครับสภาพปกตินะครับซื้อสามร้อยถึงสามร้อยห้าสิบนะครับอันนี้ห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกนะครับขายได้นะครับ อันนี้ก็ขายได้นะครับแต่ว่า <coughs> ราคาตามสภาพนะครับ เก่าๆชำรุดแบบนี้ยังขายได้เลยนะครับเนี่ย เอาไปใช้ก็ได้แค่ห้าบาทนะครับถ้าส่งมาขายสภาพนี้ อย่างน้อยๆสองร้อยบาทได้นะครับผมซื้อนะครับ อันนี้ปีสี่หกนะครับ แล้วก็มีอีกชุดหนึ่งนะครับ อ่าอันนี้เหรียญสิบบาทครุฑนะครับ สภาพผ่านการใช้งานนะครับซื้อ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย บาทนะครับ ราคาตามสภาพนะครับ นี่อันนี้เป็นเหรียญสิบบาทครุฑนะครับ ได้มาวันนี้แล้วก็อีกหนึ่งเหรียญอีกสองเหรียญนะครับเป็นเหรียญในลักษณะแบบนี้นะครับ ได้มาอีกแล้วนะครับ เป็นเหรียญในลักษณะที่ผมทำคลิปรับซื้อบ่อยๆนะครับ เหรียญสิบบาทไส้เบี้ยวนะครับ อันนี้พบเจอในปีสามสองเห็นไหมครับ ดูที่ลักษณะของความผิดพลาดนะครับ เห็นไหมครับเอาเนี่ย ขอบนอกล้นมาด้านในแบบนี้นะครับ แบบนี้รับซื้อนะครับเริ่มต้นที่สองร้อยถึง สองพัน บาท นะครับ ใครมีเหรียญลองลองเช็คดูนะครับ เหรียญสิบบาทในลักษณะของการไส้เบี้ยวขอบนอกล้นมาด้านในแบบนี้นะครับเนี่ยสีขาวๆเนี่ยนะครับนิกเกิลขอบนอกล้นเข้ามาด้านในแบบนี้นะครับผมรับซื้อนะครับ อันนี้ได้มาเพิ่มนะครับ พบเจอในปีสามสองนะครับ อ่าลักษณะของการการ การเบี้ยวนะครับเป็นได้ทั้งด้านหัวและด้านก้อยนะครับ อันนี้ด้านหัวนะครับ ขอบนอกล้นมาด้านใน รับซื้อนะครับสองร้อยถึง สองพัน บาทอันนี้ด้านก้อยนะครับ ขอบนอกล้นมาด้านในนะครับรับซื้อเช่นเดียวกันนะครับเหรียญสิบบาท ในลักษณะแบบเนี้ย พบเจอบ่อยนะครับในปีสามสองปีสามสองเหรียญผลิตออกมาหนึ่งร้อยล้านเหรียญนะครับเนี่ย ลักษณะของเหรียญที่ผิดพลาดแบบเนี้ยในปีสามสองพบเจอบ่อยนะครับ วันนี้ได้มาอีกสองเหรียญนะครับ อ่านี่นะครับปีสามสองเดี๋ยวผมให้ดูตัวอย่างอีกเหรียญหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ปีสามสองนะครับ ปีสามสองนะครับถ้าเป็นปีสามสองแบบปกติอ่ะขายไม่ได้นะครับแต่ว่า ถ้าเป็นแบบนี้ขายได้นะครับ อันนี้ไส้ในนะครับล้นออกมาด้านนอกเลยนะครับ เนี่ย อันนี้ชัดๆแบบนี้ขายได้นะครับ สภาพนี้ก็หลายร้อยนะครับ <laughs> สภาพนี้ก็หลายร้อยนะครับ เห็นไหมครับขอบนอกล้นมาด้านใน ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับคือเหรียญอ่ะ มันมัน มันมี มันมีผิดพลาดออกมาเยอะนะครับ มันมีผิดพลาดออกมาเยอะนะครับก็ ก็ก็ลองสังเกตดูนะครับ อ๋อสวัสดีนะครับ คุณวัชรพงศ์นะครับก็ก็เดี๋ยวเดี๋ยวพักแล้วครับเพราะว่ามามาไลฟ์สดสักเล็กน้อยนะครับมารีวิวเหรียญให้ดูนะครับพอดีมีเหรียญเข้ามานะครับ อ่านี่นะครับ ก็มามาทักทายกันด้วยนะครับใครที่ไม่ได้ไปไหนก็สามารถรับชมได้นะครับรับชมเสร็จแล้วก็ลองไปสังเกตเหรียญที่ผ่านมือมานะครับมีทั้งแบบดูแค่ปีพศขายได้เลยก็มีนะครับอ่าเนี่ยดูแค่ปีพศขายได้เลยเหรียญห้าบาทปีสี่หกรับซื้อสามร้อยถึงสามร้อยห้าสิบบาทนะครับเหรียญที่ที่เราพบเจอกันบ่อยบ่อยๆอ่ะนะครับราคาก็ยังไม่สูงเหมือนเหรียญสิบบาทปีสี่สาม สี่สี่เนี่ยพบเจอกันบ่อยนะครับก็ราคาก็อยู่ที่ประมาณ สิบสามถึงสิบห้า บาทนะครับถ้าเกิดว่าเป็นเหรียญที่พบเจอกัน ยากสักหน่อยนะครับอันเนี้ยปีสามสี่นะครับ ก็พบเจอได้น้อยกว่าปีสี่สาม สี่สี่อันนี้ก็คือราคาก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับอันนี้ซื้ออยู่เหรียญละยี่สิบนะครับแต่ว่าถ้าเป็นปีสี่หนึ่ง สี่หนึ่งนะครับสี่หนึ่งก็ ก็พบเจอน้อยกว่า น้อยกว่ารุ่นอื่นๆอีกนะครับก็ก็รับซื้อเหรียญละไม่เกินแปดสิบบาทนะครับเหรียญตัวไหนที่ผลิตน้อยก็จะมีราคาขึ้นไปอีกนะครับถ้าเกิดว่าเป็นปีสามหนึ่งนะครับเหรียญสิบบาทปีสามหนึ่งก็ จะรับซื้ออยู่ที่เหรียญละ ห้าร้อยถึง หนึ่งพัน บาท นะครับอันนี้เป็นปีสามหนึ่งนะครับ อ่าถ้าใครมีแบบนี้ขายได้นะครับรับซื้อนะครับ ห้าร้อยถึง หนึ่งพัน บาทนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดนะครับแต่ว่าที่ผมเน้นรับซื้อหลักๆนะครับผมจะเน้นรับซื้อเหรียญแบบนี้นะครับ เหรียญผิดพลาดจากการผลิตนะครับใครที่มีเหรียญผิดพลาดจากการผลิตแบบนี้สามารถ ถ่ายรูปชัดๆแล้วก็ส่งมาประเมินราคาได้นะครับ คือผมจะมีลูกค้า เหรียญในกลุ่มนี้ค่อนข้างจะเยอะนะครับ ใครมีเหรียญในลักษณะเหรียญผิดพลาดแบบนี้สามารถขายได้นะครับการติดต่อนะครับสามารถส่งรูปมาทางข้อความเพจก็ได้นะครับ อ่าอันนี้เป็นหน้าเพจนะครับ เนี่ยส่งรูปมาทางข้อความเพจได้เลยนะครับหรือว่าใครที่ ติดต่อทาง ไลน์นะครับ แอดไลน์มาก็ได้นะครับ ไลน์ แอท เจ็ด สาม สี่ จี เอส เอฟ แอล เอฟ นะครับ อ่าโอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับมามาไลฟ์สดแกะกล่องให้ดูนะครับอันนี้ซื้อมาประมาณ สามพัน กว่าบาทนะครับที่ผมที่ผมไลฟ์ อ่ามีปีสิบปีสี่หนึ่ง สิบแปดเหรียญนะครับถ่ายรูปชัดๆส่งมาได้เลยนะครับ ถ่ายรูปชัดๆส่งมาได้เลยนะครับถ้าถ้าต้องการที่จะขายนะครับ คือผมเน้นดูรูปนะครับ อ่าถ่ายรูปชัดๆส่งมาได้เลยนะครับส่งมาทางข้อความเพจก็ได้นะครับหรือว่า หรือว่าจะส่งมาทางไลน์ก็ได้นะครับคือเน้นดูรูปนะครับ <laughs> ส่งส่งรูปมาดูดีกว่านะครับจะได้แบบ จะได้แบบรู้ว่ามีเหรียญจริงๆนะครับ เพราะว่าแต่ละคลิปที่ผมทำอ่ะคอมเมนต์อ่ะมีเหรียญกันทุกคนเลยนะครับมีครับมีค่ะมีเยอะซื้อจริงหรือเปล่านะครับถ้าใครมีต้องการจะขายนะครับ ถ่ายรูปชัดๆส่งมาได้เลยนะครับส่งมาดูนะครับ นะโอเคนะครับเน้นดูรูปนะครับก็ประมาณนี้นะครับไลฟ์นี้สั้นๆนะครับขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับเจอกันไลฟ์ต่อไปกับเพจ Saranrom Coin Fc นะครับไลฟ์นี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ